สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่channel ของแนนอีกครั้งนะคะ วันนี้แนนก็จะมา unbox เครื่องเขียนของแนนที่แนนเพิ่งสั่งมานะคะ ที่แนนสั่งมารอบเนี้ยก็จะเป็นสติกเกอร์กับวาชีเทปที่มาใช้ตกแต่งสมุดโน้ตนะคะ ที่สำคัญราคาไม่แพงเลยค่ะ เริ่มต้นแค่ชิ้นละ หก บาทเอง แนนสั่งมาทั้งหมดเนี่ยราคารวมอะประมาณ สองร้อย กว่าบาทเองนะคะ มีทั้งหมด สิบเก้า ชิ้น เพื่อนๆก็อยากรู้ใช่ไหมว่าแนนสั่งมาจากร้านไหน เดี๋ยวแนนจะใส่ชื่อร้านไว้ให้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่าแนนสั่งมามีอะไรบ้างเนาะ อันแรกก็จะเป็นวาชีเทปนะคะ วาชีเทปอันนี้จะมีความกว้างประมาณ หนึ่ง นิ้วที่แนนสั่งมาก็จะมีทั้งหมด สาม สีนะคะ อันแรกก็คือสีส้ม อันที่สองสีน้ำตาลนะคะ อันที่สามสีเขียวลายก็จะประมาณนี้เลย มีความน่ารักมากๆค่ะ ราคาของวาชีเทปอันนี้จะตกอันละ สิบสี่ บาทนะคะ ต่อมาก็เป็นวาชีเทปเหมือนกันนะคะ วาชีเทปอันเนี้ยจะเป็นรูปหมุดดินสอคลิป แล้วก็ยางลบนะคะ วาชีเทปอันนี้ราคา ยี่สิบ บาท มาถึงวาชีเทปอีกอันนึงนะคะ เซตเนี่ยได้ทั้งหมด สิบ ชิ้นในราคาแค่ สี่สิบแปด บาทเองค่ะ ตกชิ้นละ สี่จุดแปด บาทเองอะคุ้มมากๆเลยเพื่อนๆ แนะนำนะคะ ต่อมาก็เป็นวาชีเทปแบบปาร์ตี้ปาร์ตี้นิดนึงนะคะ แล้วก็เป็นลายสกอตนะคะ ราคาอันละ แปด บาทเองค่ะ มาถึงอันสุดท้ายของวาชีเทปแล้วนะคะ ก็เป็นวาชีเทปสีเหลืองเป็นลายน้องแมว ต้นไม้อะไรต่างๆนะคะ วาชีเทปอันนี้อันละ สิบ บาทเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ที่เป็นรูปคำพูดนะคะ อันละ สิบห้า บาทค่ะ จะเป็นรูปขาวดำประมาณนี้นะคะ มาดูสติกเกอร์อันต่อไปนะคะ ในร้านของเขาเนี่ยจะมีหลายสีมากๆนะคะ สีชมพูก็จะเป็นลายประมาณนี้ค่ะ สีฟ้าก็จะเป็นลายประมาณนี้ ราคาของสติกเกอร์เนี่ยคือแค่ สิบสาม บาทเองนะคะ แล้วมีทั้งหมด สี่สิบ ชิ้น สติกเกอร์ของน้องซูมิโกะนะคะ ก่อนหน้านี้แนนเคยซื้อแพงกว่านี้แนนจำได้น่าจะประมาณ ยี่สิบ กว่าบาท แต่ว่าร้านนี้ขาย หก บาททุกคน ถูกมากๆ เนี่ย หก บาทนี่ได้หลายชิ้นมากๆนะคะ สติกเกอร์สีชมพูอันนี้นะคะ จะตกแผ่นละ สิบสาม บาท แล้วในหนึ่งซองเนี่ยจะมีทั้งหมด สี่ แผ่นนะคะ ลายก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็แบบนี้นะคะ สติกเกอร์สองอันนี้จะเป็นสติกเกอร์กันน้ำนะคะ ตกราคาชุดละ ยี่สิบเอ็ด บาท แล้วด้านหลังก็จะมีบอกว่าแต่ละซองเนี่ยมีลายอะไรบ้างนะคะ สติกเกอร์อีกอันนึงนะคะ ใส่ซองให้มีความน่ารักมากๆ มาดูข้างในกันค่ะ สีของสติกเกอร์นะคะ จะเป็นโทนสีเดียวกันกับซองนะคะ ราคาแค่ ยี่สิบ บาท สติกเกอร์เซตนะคะ จะเห็นได้ว่ามีความหลากหลายของสติกเกอร์ เราสามารถเอามาตกแต่งโน้ตได้เลย อันละแค่ สิบเอ็ด บาทเองนะคะ ร้านนี้เป็นร้านที่มาจากจีน ถ้าเพื่อนๆไม่รีบใช้แล้วต้องการของราคาไม่แพงนั้นก็แนะนำร้านนี้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการ unbox กล่องเครื่องเขียนของแนน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ